โอ้ย มั่วเลย เออ เอาใหม่ เอาใหม่ หมดแล้วครับผม พ่อสวัสดีครับ
เออ สวัสดี
ครับผม บ้าน
เพิ่นมาแต่บ้านใด
คุณชายกฎ รังสิมันต์
มาแต่
วีรพัฒน์ ภาบัณฑิต
มาแต่สุรินทร์ มาแต่รัตนะ
รัตนะ
นอนอู่โลดบ่ลูก อู่โลดอันโลด
บ่ยาก
บ่ยากหรอกแม่
หาอาบน้ำนอน มันก็จะนอน ไปควันฟืนไว้เฮ็ดถ่านดัง
มันหน่อยอยู่บ่
เอา กินข้าวมาแล้ว อย่าฟ้าวไปเก็บ
ขึ้นรถไฟ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ นั่นปลาแดกทอดมันแซ่บมัน กินเป็นอยู่บ่ปลาแดก
บอกลูกกินปลาแดกบ่
เออ แซ่บปลาแดกมันแซ่บ
นี่กับข้าวบ้าน กับข้าวต้อนรับคือปลาแดกนะครับ
บ่มาดอกอยู่หา
อิหยัง อยากออกมาบ่นี่ แนวนี้
เอาดอกไม้เนี่ยเขาบ่ให้นอนแน่นอน มาเลี้ยงน้ำ
จะไปแก้มันเด้อ มันหล่นเป็นทั้งเสียงเลย
นู่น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  ทุ่งหน้าอกมาแล้ว
นู่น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 
ฮะ อีเขียวนี่เด้
ไปล่ะสิคะ
นี่
ไปล่ะสิคะ เขียว
มา
ไปผมพาไป
ถ้าบักบอลนั่นคือก็เอาไปเนี่ยตัวหัวว่าไปขาย
โอ้ย คือปีนทองนี่
แก้มบอลอันนั้นลงมาปู
ขึ้นรถไฟ ขึ้นรถไฟ โอ้ย รถแรงมาก ปวดท้อง
นั่นคือว่านั่นเนี่ย
โอ้ย
เป็นไปหยังสิบ่เปีย
มันก็กินของง่ายตัว
กินแล้วครับ นอนโลดลูกๆ มันบ่อันนั้นดอก
ก็จะประมาณนี้นะครับผม บ้านน้องกฎ รังสิมันต์ มาหลายรอบแล้วครับ ก็วันนี้พอดีเล่นใกล้บ้านเพิ่นนะครับ
บ่ไกลเลย ไปทุ่งเตี้ย 20 กิโล ตัวหนึ่งนอนฮอด 2 ทุ่มตัว
<laughs> ประชุมทุ่มหนึ่งนี่หวะ
ฮะ
เขานัดประชุมทุ่มหนึ่ง
แล่นบ้านไผ่ออกไป หน้าโค้งมันนี่ ออกหน้าที่นวลก็ ทุ่งน้ำโอด
สิ หานอนหาพักหาผ่อนนะครับตอนนี้
บ่ออกบ่ออกอยู่หั่นล่ะ มาแล้วโดดขึ้นเทิงเตียงพุ่นเด้
แม่ก็จะเตรียมที่นอนให้นะครับ เย็นสบายครับอยู่นี่
สิบ่นอนในรถบ่ดับเครื่อง
บัว
ผู้เบ่มากบ่โอ้ยไอ้ก็
เอานั่นให้พูด
ยังปะ
อะไรก็พ่อ
ขวัญ
บักขวัญบ่
ขวัญกับอัน
โอ้ คนเอาจูไปนอนรีสอร์ทครับ
เออ
อืม
รถของเราก็ หาเวลาสิไปล้างนะครับ ล้างเอง หลับก่อนซะละ หลับก่อนไปล้างหน้าซะละยื้อคักแฮง เหยียบคักเลย <laughs> มาซุมนั้นก็อยากออกมาเล่นนำ
บ่แล้วเด้อบ่ปล่อย
โอ้ยควายอีหยังมาสิกินให้ลูก
เย็นสบายครับที่นี่อาบน้ำจักหน่อย มานอน ผ่านเลย หลับดีเป็นตาหน่าย ม่วนเลยนะครับ หลับสบาย หายห่วง เย็นดีคือหยัง
เอาเครื่องอีแตงออกไปนะลูกสิบ่ได้นอน
บรรยากาศดี
เก็บกับคน
พ่อเลาสิไปนาบ่แม่
แม่นก็สิไปอั่นตัดไม้ลงเตา
อ๋อ เผาถ่านบ่แม่
แม่น
เผาใช้เองบ่แม่หรือเผาขาย
แม่นเผาเอง อันเผาใส่เอง
โอ้
จักหน่อยหน้าฝนแล้วมันดังไฟยาก
อืม
ยามเฮา ปิ้งปูปิ้งปลามันก็ เฮ็ดได้อย่างนี้กินก็ง่าย
แม่น แม่เลาบ่ค่อยใช้แก๊ส แม่เลาใช้แต่ฟืน
แก๊สมีเด้
บ่ แม่บ่ค่อยใช้แก๊สซะดอกว่า แม่ใช้แต่ดังไฟเอา
ดังแต่สังกะสีดำพุ้นล่ะ มันว่าจังว่าให้พ่อเปลี่ยนออกให้
เป็นหยัง
มาหน้าฝนแล้วมันนั่นนี่ แต่ว่าหม้อก็ดำเบิด
ดังไฟเอาแล้วมันเสียแค่อย่างเดียว มันเสียว่าคร้านขัดหม้อเท่านั้น
แม่ก็ขัดเอาแต่ทางในนั่นแหล้ว
หม้อมันดำทางนอกเนาะแม่ บัดนี้
เนี่ยมันชินเนาะลูก สิว่าไง
เฮาสะดวกแนวนั้นซี้นะ
ที่แรกพ่อก็ตั้งใจสิจับไก่ไว้แล้วล่ะ เพิ่นละว่าบ่ได้มาเด้อแม่ ว่าซั่น
มันเว้าหน้าเว้าหลังแม่ กดนั่น
จังว่าอันแม่ว่าสิถามอันพวกโตนำว่าสิมาอีหลีบ่
มันเว้าหน้าเว้าหลัง
มันนั่นนี่จ้ะ
อีหยังของมัน เอ้า มึงบอกว่าถามเขาก่อน แต่มึงก็บ่ได้ถาม บอกอีหยัง เอ้า มึงเป็นเจ้าของบ้านแม่สิกูบอกสมบ่
เอา เรียกกูว่าไปบ้านเพิ่นเนาะ
โอ้ย
บ้านอ้าย
แล้วได้ไปบ่บัดนี้ เขาสิไปอยู่ติ ห่างจากงาน 60 โล
อันนี้บ่ไกลเนี่ย แล้วว่าแม่ว่า อยากไป แต่ว่า